สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเก็นชินครับ หัวข้อในวันนี้คือ เทคนิคปั้น ทีมตัวละคร สี่ ดาว งัด dungeon ระดับโลก หก ครับ คือระดับโลก หก เนี่ย ผมยอมรับอย่างหนึ่งว่ามอนตามฉากอะไม่ค่อยโหดหรอก แต่มอนใน dungeon เนี่ยมันโหดมาก เพราะว่าใน dungeon มีสถานะผิดปกติครับ รวมถึงมอนใน dungeon เนี่ยมันชอบ combo ธาตุกันด้วย เช่นสายฟ้าบวกน้ำแข็งติด Superconduct ไฟบวกสายฟ้า overload ใส่เราเนี่ย ก็กากเลือดเหมือนกันนะฮะ โคตรแรงเลย ดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากทำคลิปสำหรับคนที่ไม่มีตัวละคร ห้า ดาว หรือมีแต่ยังไม่ได้ปั้นนะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าการจะมาระดับโลก หก การลง dungeon เนี่ยต้องจัดทีมยังไง ปั้นตัวยังไง ถึงจะสู้ได้ไม่ยากเกินไปครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยดีกว่า หัวข้อที่หนึ่งครับ คุณต้องเลือกตัวหลัก เป็นตัวแบกของทีม ตัวละครนี้เนี่ยคือทุกสิ่งครับ คุณต้องทุ่มทุกอย่างให้กับมัน อัพเวลให้ แปดสิบ อัพอาวุธให้ แปดสิบ แล้วก็ artifact ที่ดีที่สุดใส่ให้มันเต็มที่ครับ อย่างทีมผมเนี่ยใช้เสียงหลิง อาวุธผมเนี่ยขัดเกลาสี่เลย จัดเต็มที่ เลเวล แปดสิบ แน่นอนอยู่แล้ว อาวุธ แปดสิบ แน่นอนอยู่แล้ว artifact ทุกอย่างที่ดีที่สุด ผมให้เสียงหลิงก่อนเสมอ เพราะเสียงหลิงนี่คือตัวที่เมื่อต่อ combo ธาตุอะไรเสร็จปุ๊บ เสียงหลิงนี่เป็นตัวที่โผล่มาแล้วแทงสุดจนกว่าจะตายครับผม เป็นตัวทำ damage หลักๆของทีมเลย ถ้าเสียงหลิงไม่ดีพอ ออฟไม่ดีพอของ artifact อาวุธไม่ดีพอเนี่ย ทีมผมจะเหนื่อยมาก แต่พอผมมีเสียงหลิงที่แบบอัดทุกอย่างเต็มที่ปุ๊บ มันคือตัวที่เอาไว้ปราบมอนในดันได้เป็นอย่างดีครับผม อีกอย่างคือการโจมตีปกติเนี่ย มันใช้กับมอนได้ทุกตัวอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องทำ combo อะไรเยอะด้วย ก็ทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรง ส่วนถ้าทำทีม combo ธาตุเนี่ย เดี๋ยวจะพูดกันทีหลังนะ อันนั้นมันจะยากไปหน่อย เอาทีมโจมตีปกติก่อน ปั้นหนึ่งตัวครับ เป็นตัวหลัก เป็น damage ของทีม นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ มีตัว combo ธาตุ combo ธาตุที่แนะนำครับ มีอยู่สามธาตุก็คือ ไฟ ไฟฟ้า และน้ำแข็ง combo ธาตุเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่พวกแบบละลายกับระเหยเนี่ย มันจะไม่คิดเลเวลและพลังโจมตีของตัวปิด combo เช่น ไฟกับไฟฟ้า มันสนแค่ว่าชำนาญธาตุกับเลเวล แปลว่าถ้าผมใช้สิ่งหนึ่งเป็นตัวหลักทำศัตรูติดไฟปุ๊บ ผมเอาฟิชมาปล่อยนก อีกาสายฟ้าออสออกมา มันจะคิดแค่เลเวลของฟิชกับ เอ้ย เออเลเวลของฟิชกับชำนาญธาตุของฟิชเท่านั้น ดังนั้นครับ ผมไม่จำเป็นต้องใส่ artifact ที่ดีมากๆให้กับตัวของฟิช ผมใส่แค่ชำนาญธาตุก็พอ เท่านี้ overload ก็แรงแล้ว จากนั้นครับ เมื่อมีสายฟ้าอยู่ในสนาม อีกตัวหนึ่งผมเลือกเป็นไคยา ตัวนี้เนี่ย ใช้น้ำแข็ง น้ำแข็งบวกไฟฟ้าได้ superconduct ศัตรูเกราะลดลง เราก็เปลี่ยนตัวเป็นเสียงหลิงมาแทงต่อครับเพื่อปิดเกมก็ได้เช่นกัน นี่ฮะ แนะนำสามธาตุเลยคือ ไฟ ไฟฟ้า และน้ำแข็ง เป็นตัว combo ธาตุของทีมนะครับ สามอันนี้ควรจะมี หลายคนอาจจะถามว่า เอ้า แล้วน้ำล่ะ น้ำไม่ดีเหรอ คือน้ำเนี่ยเป็น combo ธาตุที่แปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าน้ำบวกไฟได้ระเหย แต่ตัวน้ำต้องแรง ถ้า Attack ตัวน้ำเบา น้ำบวกไฟจะไม่แรงครับผม คราวนี้ก็กลับไปที่ข้อหนึ่งนะ เราบอกว่าทุกอย่างที่เพิ่ม damage เพิ่มที่ตัวหลัก ถ้าเรามีตัวน้ำอีกหนึ่งตัว เราต้องกระจาย damage กระจายทรัพยากรในการอัพถึงสองตัว ทำให้เราลงโลกหกได้ยากขึ้น ถ้าใครมีของเหลือโอเคเล่นตัวที่สี่เป็นน้ำก็ได้ตามใจชอบ แต่ถ้าเกิดไม่มีของมากพอหรือแบบปั้นตัวแบบธรรมดาไม่มีตัวน้ำเก่งๆนะครับ เอาน้ำออกก่อน น้ำมาเล่นยากในตอนที่คุณมีทรัพยากรน้อยนะ แต่ถ้าเกิดคุณมีตัวชายทรัพยากรคุณเต็ม อัพน้ำเต็มก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นว่ากัน โอเค จากนั้นครับข้อที่สาม เดี๋ยวทวนข้อหนึ่งก่อนนะ ข้อหนึ่ง เลือกตัวหลักปั้น damage ให้เต็มที่ทุกอย่างที่มีทุ่มให้มัน ข้อที่สอง มีตัว combo ธาตุช่วยสร้าง damage ให้กับทีม และข้อที่สามครับ ตัวละครที่สี่ให้เลือกตามสไตล์การเล่น อันนี้เนี่ยผมปวดหัวเหมือนกันตอนที่ขึ้นโลกหกแรกๆ คือแบบ เฮ้ย เราเน้น damage เยอะเกินไปโดนมอนยิงตายว่ะ ทำไงดีวะ หรือปั้นโนเอลมาดี อ่า โนเอลเนี่ยปั้นมาปุ๊บได้กลางโล่ ซับ damage ได้ด้วย ถือว่าน่าสนใจนะฮะ โนเอลเนี่ยช่วยได้ดี หรือถ้าเกิดอยากได้ heal เอาบาบาร่ามาแทนดีไหมเฮ้ยโดน damage ปุ๊บ ก็เปลี่ยนเป็นบาบาร่ามา heal ให้เพื่อน แล้วค่อยเปลี่ยนกลับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือเบนเน็ต buff damage ให้เพื่อน เพื่อนทำ damage ได้แรงขึ้นก็ดีเช่นกัน แล้วก็ยังคงเหลือต่อคือใช้ตัวหลักไหมลูมิเนะกดธาตุลมเพื่อกระจาย damage กระจายธาตุใส่ศัตรูด้วย อันนี้แหละครับคือจุดแตกต่างของแต่ละคน ผมเนี่ยลังเลระหว่างลูมิเนะกับโนเอล แต่ด้วยความที่ลูมิเนะเนี่ยผมปั้นมาเยอะแล้ว แล้วผมค่อนข้างติดใจธาตุลมของลูมิเนะด้วยก็เลยแบบ เอ้ย ตัวนี้แหละ ออกเสียงผิดปะวะ หรือจริงๆอ่านว่าลูมีน ผมชอบอ่านลูมิเนะ ถ้าผิดขออภัยด้วยนะ ขอโทษด้วย เออ แต่บางคนอาจจะบอกเฮ้ยโนเอลดีกว่า ผมกางโล่ปุ๊บ กด ulti ดาบเลเซอร์ฟาดก็มันดี ก็ได้เช่นกันครับผม อยู่ที่ว่าคุณชอบสไตล์ไหน ไอตัวที่สี่เนี่ยปรับตามสไตล์เลย แต่หลักๆสามตัวแรกเนี่ย แนะนำยังไงก็เป็นไฟไฟฟ้าน้ำแข็งครับ ช่วยคุณได้ ข้อสุดท้ายในการลุย dungeon ระดับโลกหกครับ อ่านเงื่อนไขให้ดีๆ และกินอาหารให้พร้อม ใน dungeon ระดับโลกหกเนี่ย มันก็เหมือนระดับโลกห้าแหละ คือมันมีเงื่อนไขของมันอยู่ มันมีแบบ dungeon นี้เป็นธาตุไฟนะ dungeon ที่นี้มีน้ำแข็งนะ dungeon นี้มีน้ำนะ คือคุณรู้ธาตุของศัตรูในนั้นน่ะ สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่กิน potion ต้านทานธาตุนั้นครับ จะทำให้คุณอึดมากขึ้นอย่างมหาศาล ไม่เชื่อลองไม่กินแล้วไปลุยดูสิ damage เนี่ยคนละเรื่องเลยนะ และที่สำคัญกินอาหารโจมตีให้พร้อม อาหารโจมตีเนี่ย ผมแนะนำเป็นไอ เซียวหลงเปาอะ ไอกลมๆอะ เจดอะไรสักอย่างน่ะที่อยู่ในอยู่ในรูปเนี่ย อันนี้ครับกินไปเลย เพิ่ม damage ได้เยอะมาก และทำไม่ยากด้วย เพราะรากบัวเนี่ย เราไปเก็บได้จากในน้ำแล้วก็ส่งตัวละครไปสำรวจก็ได้มา ส่วนพริกก็ต้องไปตามหากันหน่อย แต่ทำเสร็จปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยแจ่มมาก เพิ่ม damage เยอะด้วย แล้วก็ทำไม่ยากด้วยฮะ แนะนำเลย นี่ครับสี่ข้อ ทำครบสี่ข้อนี้ผมรับรองว่าคุณลงระดับโลกหกไหว ลงดันระดับโลกหกไหว ฟาร์ม artifact ได้ ทวนนะครับมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง เลือกตัวหลักหนึ่งตัว แล้วทุ่มทุกอย่างให้กับมัน artifact ห้าดาวที่ดีที่สุด ให้ตัวหลักตัวนี้เท่านั้น ข้อที่สอง มี combo ธาตุในทีมครับ ช่วยให้เราทำ damage ได้ต่อเนื่องมากขึ้น แล้วก็มี damage เป็นวงกว้างให้กับทีมด้วย ข้อที่สามครับ ตัวละครตัวที่สี่ ปรับตามสไตล์การเล่น อย่างผมเนี่ยชอบเลย ตัวหลักธาตุลมค่อนข้างชอบมาก บางคน หลายคนบอกไม่ชอบนะ มันน่ารำคาญนะ ผมชอบ เออ แล้วแต่คนเล่น ถ้าคุณชอบตัวหลักก็ตัวหลัก ชอบบาบาร่า บาบาร่า โนเอล เบนเน็ต แล้วแต่ชอบเลย แต่แต่ยังคง concept เดิมคือ คลิปนี้ทำเพื่อคนที่ไม่มีตัวห้าดาว เน้นสี่ดาวหมด สุดท้ายครับ ข้อที่สี่ กินอาหารให้พร้อมก่อนลงดันครับผม จะช่วยให้คุณเนี่ยผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้น นี่แหละครับ สี่ข้อที่แนะนำ รับประกันว่าทำตามนี้แล้ว ลง dungeon ระดับโลกหกไม่ยากจนเกินไป สำหรับคลิปนี้ครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ มีอะไรอยากพูดคุย คอมเมนต์ด้านล่างครับ เราคุยกันอยู่เสมอ และถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไปด้วย เจอกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการคุยเล่นเก็นชินครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย